สวัสดีครับ วันนี้ก็มีรถเบนซ์ C200 AMG เครื่อง 1,800 Supercharge ท่อออกข้างเดียวอยากทำท่อออกซ้ายขวา ก็เอาเสียงด้วย คันนี้ก็ทำแต่ชุดท้ายอย่างเดียวมาดูงานกัน อันนี้หม้อเดิมหม้อเดิมออกข้างเดียว ก็มาเดินใหม่อย่าออกสองข้าง ก็เดินวายใหม่ มีหม้อพักสองลูกมีปลายนะฮะ อันนี้เป็นปลายของทางร้านนะครับผม ชุดนี้จะได้เสียงอย่างเดียวนะครับผม ชุดนี้ก็อยู่ที่ 20,000 บาทพร้อมปลาย ก็มาเร่งฟังเสียงกันด้วย เจ้าของอยากได้ลั่นๆอ่ะติดเครื่องเลย เบิ้ลหน่อย ท่อพอง คันนี้ก็เน้นเสียง เอาเสียงลั่นๆ เสียงแหบๆลั่นๆนะครับผม ก็ได้เสียงตามที่ต้องการแน่นอน โอเคเรียบร้อยแล้วครับผม